เป็นไง โอ้ยนั่นมีข้าวหลาม อะไรของมึง
ตอบดีนะไม่หมามาแทนนี่
ไปไหน นี่
แหม
โอ้โห เป็นไง
โอ้ย เจ็บแล้วเลย
เขาบอกว่าเจ็บแล้วเว้ย ฟังเขาด้วย ฟังเขาด้วยเขาบอกเจ็บแล้วเว้ยมึงยืนค้างทำไม
ใครก็ได้พาเพื่อนคุณโรงพยาบาลที อีดอกเป็นมะเร็งก็ไม่บอก
นี่ แกเป็นใคร ที่เรียกมันมาตบลูก
ไม่รู้จักหรอกเลยว่าเราเป็นใคร เราเนี่ยแหละคชสิงห์ผู้ที่ฟ้า ส่งให้มาเกิด
ในโรงช้าง
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ใครบอกมึงว่ากูเกิดในโรงช้าง
พอเช่าว่าอยากไปขี่ช้างเลยไม่มีอะไร
นี่พูดไม่รู้เรื่องนายว่าฉันฆ่าใครฉันจะฟังรู้เรื่องได้ยังไงฉันถามว่าชื่ออะไร
ชื่อคชสิงห์
ฮะ ตาย คนตายมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอามาชื่อ เขาไปได้ มาหา
โอ้โห
มาหา
เป็นไง เจ้ามึงสั่งหยุดเงียบเลยจะลงองค์ที่พวกมึงก็สั่งกันใหญ่เลย
กูชื่อคชสิงห์
ใช่
เจ้าบ้านพ่อมึงก็ได้ชื่อมหาหิน
พระเจ้ากูชื่อมหาหินเดินผ่านใครไม่ตกปั๊บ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 เลยเหรอ
ทำไมวะ
เพราะเป็นยาทาท้องยาระบาย
ชื่อคชสิงห์คชสิงห์หูตึงเรื่อยพวกมึง
ใช่
โหไม่ตึงหรอกแค่หีหลังเท่านั้นแหละ รู้จักไหม
หีล้างอะไร
ฮะ
หีล้างแปลว่าอะไร
โหตึง
หูตึง อย่างหีล้างนี่หูตึง
ใช่
แล้วถ้าเกิดหูไม่ตึง
หีไม่ได้ล้าง ไม่
เฮ้ยเกิดหูเปียก
ฮะ
หูเปียก
หีเปียก
ทะลึ่งนะหัวหน้าครับ
โคชสิงห์โคชสิงห์ แหม มึงชื่ออะไรวะ
ถามใคร
ก็ถามมึงอะ
อ้าว ก็ถามมึงก็ถามมึงมึงไม่ได้ถามกูนี่ อะไรนะ
เนี่ย
อะไร
กูชื่ออะไร
อ้าว ตายเลยสิคนอะไร มายืนถามชื่อตัวเองกูชื่ออะไร แล้วใครจะไปรู้มึงไอ้นี่
มึงบอกกูสักทีสิอีนั่น
ให้ฉันบอกเลย
ถามชื่อเนี่ยชื่ออะไรบอกก็ทีแต่ไม่พูด
ชื่อฉันเลยเหรอ
เออ
แหม แหมถามชื่อฉันจะบ้าจะมึงนี่เขาจะลอยว่าเขาคงจะเอาชื่อฉันเนี่ยไปเปรียบเทียบกับชื่อเธอว่าอย่างนั้นเถอะแหมชื่อฉันกับเธอเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวจ้ะ
ชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
ชื่อฉันนั่นเหรอ
จ้า
ชื่อ พร
แหม ลงจังหวะเดินสักไกลเชียวกูนึกว่าจะไปไหว้หลวงพ่อในโบสถ์อีก
มันเป็นลีลาของฉัน
ว่าจะพูดได้คิดยิ่งคิดยิ่ง คิด ชื่ออะไรนะ
ชื่อพร
ตายหาว่าเราเป็นเจ้าชื่อมหาหิงมึงเป็นผู้หญิงชื่ออะไรนะ
ชื่อลีพร
ชื่อเขาไม่ได้ชื่ออีหนอน
มึงมันเล่นกับกูน้อยไป มึงอย่าเล่นกับกูนะ
พระองค์ช่วยด้วย ข้าของฉันลืมไปว่าแม่ผัวมันอยู่ที่นี่
มึงอย่าดูถูกกูมึงรู้เปล่าพ่อกูอยู่โรงพักนะเว้ย
พ่ออยู่โรงพัก ติดคุก
ใช่ไอ้เหี้ย มึงทำอย่างนี้ได้ไง ไอ้เหี้ย มึงอย่าเพิ่งตายสิเดี๋ยวมึงมากลัว
เอ้าทำไม กูทักผิดเหรอ
มึงดิ มึงต้องบอกว่าพ่อกูเป็นตำรวจเหรอแล้วมึงต้องบอกว่าติดคุกห้าพาตำรวจควาย
หาท่าน Nong Khai
พาทั้ง Nong Khai เลย
อันเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
5 4 3 2
มึงรู้หรือเปล่าทำไมวะพ่อกูเนี่ยเป็นตำรวจตรงนี้
ไปตายก็มึงไป ไม่ต้องเล่นไปมึงไป เสือกไปเล่นใหม่เสือกเล่นผิดอีควาย
เล่นผิดเหรอ
เล่นผิด
ลิเกไชยาไม่เหมือนใคร
ทำไม
แกไม่เคยดูกันสิลิเกไชยาเล่นผิดโอเคใหม่แค่จ้ะไชยาไปเลยนะจ้า
ไปเดี๋ยว หยุด นี่เดี๋ยวเล่นงานเผาพ่อมึง คนดูไม่มีเวลาขนาดนั้น ถอยไป
มึงนี่
แน่ เป็นลูกเต้าเหล่าใครให้ชุลีพร
เรื่องอะไรฉันจะต้องบอกล่ะฉันต้องมาสาธยายให้ฟังเรื่องอะไร
ไปเลย ใช้คนมาไล่ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่ยอมไป
นี่ จะไล่ฉันไปไหน ฉันไม่ใช่หมูใช่หมานะจะได้ไล่คำก็ไล่สองคำก็ไล่
จะไล่แล้วก็ไปสิ
ก็จะให้ฉันไปไหนเล่า
มึงจะไปไหนก็ตามใจมึงเถอะ
ตามใจคุณคุณอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ไปหรอกอยู่นี่แหละโชว์
ไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปด้วย
ปากคอล่อเล้าไอ้นี่ดิ
กองเชียร์
น้อยอี นี่จังหวัดอะไรวะ
Nong Khai
อีหน้าด้านสะพานไทยลาว
ด่าให้มันข้ามไปเลย
ชูดูสิ
ไปจะไปไหนก็ไป
ฉันไม่ไป
โอ้ยเด็กไม่มีปู่ด่าย่าสอนเห็นเรายังไม่รู้จักทำความเคารพไม่ได้มีสัมมาคารวะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง พ่อแม่ไม่สั่งสอน
ตายแล้ว ขนาดฉันไม่พ่อแม่ไม่สั่งสอนแต่ว่าจะมึงดูสิผัวด่าเมีย ผัวด่าเมีย
เฮ้ยลูก มึงผัวกูแต่เมื่อไหร่
อ่ะก็เป็นเมื่อกี้ไงตอนเป็นสาวบางโพอ่ะ พอเจอพอฟักกันปุ๊บก็เป็นผัวเป็นเมียกันเลย
นี่พระองค์ท่านสมสู่กับเขาได้เหรอ
กูไม่ใช่ประกับไอ้นี่
เดี๋ยว กูยืมปืนยิงกลุ่มนี้เหรอ
ไม่เนี่ย จะไปยิงได้ไง
เชียร์จังเลยเชียร์จัง
กองเชียร์เขา
ทำไม
สู้เขา อย่าไปยอม
ไม่เคย
กูบอกให้หยุดมึงยังไม่หยุดกูสุดจะพูดดีด้วย อีก้นบก สวย
นี่หยุดนะ
มาส่งสวย กูไม่ชอบอีกอ มึงอย่าได้มาโป๊ สะดือ
ไหนว่าเป็นพวกเราเชียว อย่าตายแล้ว หวานจริงๆจะตีบทแตกซะหน่อยก็ไม่ได้ กันซีนเรา อย่าตายแล้วฟังเขาว่า อย่าตายตายตายอยู่ฟังเขาว่า ทำไมหัวมา มี ว่า ตาเสีย เสียไม่สงสาร ต่างหรือ ไม่ชอบควายชอบหรือชอบอะไร บอกสิไอ้ควายกระบือ
ทำปากจัดแหมอีดัดจริต มึงสายโลหิตผู้ใด
จัดการ
มึงรู้จักกู รู้ไป มึงถึงได้ ด้านเดือ
ตกใจเลยกู
ในเมื่อมึง ถือดี เดี๋ยวกูจะทำให้ดู
ไม่ยอม
กูจะมัด มึง เดี๋ยวกูจะมัด มึง แล้วก็จับมึงขึงสองขา
ชอบจังพี่ มาสิมา หนูชอบพี่มาสิมา แล้วจะถอดเสื้อผ้าไปเลย
ทำปากจัด ไอ้ดัดจริต เดี๋ยวพี่จะเป็นให้ว่ากับ
มา จะกัดกิน ให้ลิ้นขาด มาจะกัดกินให้ลิ้นขาด แล้วถ้าเผลอกูจะกัด อื้อ
โถหญิงใจดำมันจะขยำบางหน่อย
ไปรออะไรกัน โถไอ้กระบาลหอมก็ไทย หันมึงจะให้ กิน
ผักพยางผักอี
ฉันเป็นผักลาวเห็นไหม
ผักบิงสกปรก
นึกว่าวิเศษ ไอ้เศษ สดดังพวก
ทำมึงไม่ไป อีปัดซบ ประเดี๋ยวพอตบที่ไหน
มาเจ็บตัว ผัวก็ไม่ได้ กูจะกลับไปทำไม ผู้หญิง
ใช่ไม่สาบไม่สาบ
ใช่ มันดาหนึ่งสาม
อีไก่ลงคงขายไม่ครบ
ทำไมมึงอยากขึ้นห้องกับกูลือ
ไม่สู้
ตัวอย่าง
เดี๋ยวทางโน้นขึ้นห้องแต่มึงรอขึ้นเมรุกับกูเลย เดี๋ยวรอกูนั่นหลวงพ่อมาแล้วเดี๋ยวกูรอกู
รูปแบบต้องยา
เดิมนี่ตั้งแต่กลับจากอินเดียนี่นะไม่ลดลาวาสอกเถียงคำไม่ตกฟากจริงๆ
ตกฟ้าขาหักเลย
ชักทีมันสาบไม่สาบ
ใช่ มันดาหนึ่งสาม
อีไก่ลงคงขายไม่คล่อง
ทำไมคุณอยากขึ้นห้องกับกูลือ
ยังโดนยังจูอวดคน
ยังพี่ก็ต้องเดินหลังลูก
นี่กล้าตบเจ้าเลยเหรอ ตบเบาๆก็ได้ ดูสิปากฉีกกันทั้งหมด เฮ้ย พระองค์อย่าเอา ร่างกายอันบอบบางของเราไปแลกกับเขา
กล้าตบหน้าเลยเหรอฮะชุลีพร
ใช่แล้ว
ตั้งแต่เราพระสิงห์เกิดมาเสด็จพ่อฟ้าเลี้ยงดูละไมไม่เคยมาตบมาตีนี่เจ้าเป็นใครฮะถือดีอะไรมาตบหน้าเราพระสิงห์
ถามได้กูเป็นใครก็น้องมึงเลย
อย่าไปยอมชุ
เดี๋ยวก่อน
ขอโทษเราเดี๋ยวนี้นะชุลีพร
อะไร
ทำเป็นหูทวนลมกูพูดอยู่กับมึงไม่หันหน้ามามองกูเลยอีชั่ว
นี่ พ่อแม่ฉันตั้งมาให้ดีฉันชื่อชลีพร เรียกให้มันดีๆหน่อยไอ้คน
ไอ้คด
ห้องน้ำก็มีประตูทำไมไม่ปิดประตูให้คนเห็น
เขานึกว่าไม่มีคนอยู่
นั่นแน่ อีมีเล่นเสียงด้วยนะ ไม่ธรรมดา
ไป
ไล่อีกแล้วฉันไม่ไป
ดีเมื่อทำให้เราเจ็บเองก็ต้องได้อายไว้ในชีวิตพร
ทำไมจะทำไม
เป็นไง รู้จักเครื่องสูบน้ำเราน้อยไปแล้ว โอเค เป็นไง
ไอ้เรื่องนี้ไม่ช่วยเลย
อ้าวว่า
มาเจ็บฉันได้ยังไงเนี่ยตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อน้องแม่ไม่เคยมีใครมาทำกับฉันอย่างนี้เลยนะโอ้ยไงไอ้คน
อะไรอีชุ
ขอโทษฉันดูนี้
ไม่ขอโทษ
นั่นแน่เล่นเสียง
จะยอมผิดชอบ
ตอนนี้เราได้เปรียบเลย
ทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่ฉันเป็นผู้หญิงนะ
อ้าวก็กูก็เป็นผู้ชายแล้วอีนี่
อ้าว
โถมันเจ็บใจเลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ตายแล้ว
เอา
เอ้า ทุเรศว่ะผู้ชายอะไรเนี่ย รังแกผู้หญิงไม่มีทางสู้
อะไรล่ะอะไรอะไร
เฮ้ย
โถ่เว้ย
ไม่เอาอ่ะ
ฉากนี้เปลี่ยนตัวขยำเลย เอาสิ
อย่านะพระองค์
ทำไม
ถ้าไม่จำเป็นอย่าทำลายวัตถุโบราณ
ไอ้บ้ามึงรู้ได้ไงกูอาจจะมีดีก็ได้
อะไรนะ
กูอาจจะมีดีก็ได้
รุ่นมึงดีอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้
เมื่อวานกูสั่งไปโบมา
อะไรนะ
ไปโบถอกมา
ใช่เหรอ
กูไปโบถอกมา
มาทำอะไรนะ
ไปโบท็อกมา
ดีมาก พระองค์มันฆ่าเราฉันอีกแล้ว อะไรอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่น
เล่นอะไร
โบท็อกมา
เอาเล่นอะไรอ่ะ
ไปโบท็อกมาโอ้ยทำไมโบท็อกหน้าแต่ทำไมไปถอกข้างล่าง
อันนี้เหรอ เดี๋ยวเก็บไว้เล่น เดี๋ยวเก็บไว้เล่นเดี๋ยวก่อน
นี่
อะไร
ปัญญาอ่อน
ไป
ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้นะ
เรื่องอะไรต้องขอโทษ
ได้ถ้าไม่ขอโทษวันนี้ฉันจะมีพรจะสั่งสอนให้จะถึงเอง
เอา เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเขามีแต่โดนตบสลบอีนี่โดนจูบสลบ
แต่ นี่ถือว่าจมูกไชยยามีค่ามาก
เอามาเอาลูกพี่เธอไปแล้ว
โอ๊ย ไม่เอาหรอกลำพังตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
มา เดี๋ยว
ทำไม
อีพวกนี้มันมาด้วยกันมันรักกันหรือเปล่าวะ
อ้าวตบ
มาไป
ทำมือตลกก็รับผิดชอบเองสิ ไม่ยุ่ง
ไปสิ
อ่ะ
ช้าทำไมใกล้ๆเนี่ย300เปิดเลย
เป็นใครเนี่ยกูก็ต้องอุ้มเข้าไปอีกเลย
เอาดูดิ ท่านผู้ชมที่มีเกียรติครับ ชมการอุ้มจากพระเอกไชยยา มิตรไชย เป็นพระเอกมาตรฐาน ในประเทศไทยเขามีพระเอกหนึ่งเดียวที่อุ้มเอายังอยู่เหรอ เป็นภาคสนามด้วยเข้าเลยนะ
อุ้มเลย
อุ้ม เด็กพี่เอ ผมดูลิเก ทางโคราชมาเยอะนะเขาก็อุ้มทั่วไปพี่เหมือนพี่ยกพระเข้าโบสถ์
พี่แอน พี่แอนก็ช่วยแบบลิเกเขาต้องสปริงฮึบช่วยด้วยไงมันต้องฮึบเนี่ยแบบพี่เก่งตัวแบบ
อย่างนี้นะ
กูทำไม่ได้ นี่ ทุกงานเลยอายเขาไหมเนี่ยอุ้มไม่เคยไหวเลยไอ้ห่าเนี่ย
ก็มันอุ้มไม่ไหวจริงๆนี่ยี่ห่าเนี่ย
ไหนอุ้มไม่ไหวใช่ไหม อับอายขายขี้หน้าจริงๆชาว Nong Khาย ถ้างั้น ฉันจัดการเองแล้วนะเนี่ย
ตายแล้วก็
สู้ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
แหม นอบน้อม
ชีวิตกูก็ไม่เคยเห็นเลยที่เจ๊อุ้มมาแบบนี้นะ
ตายแล้วนี่
อะไร
ชูไปแล้วเหลือแต่พวกเราเองนะ แล้วมีตัวพระอยู่ตัวเดียวนะตั้ง3-4 ตัว
ผมขอเลือกทีละคน เลือกจากคุณลุงก่อน
เลิกเขาเป็นผู้หญิง
ดีมากลูกแม่ มึงอย่าทำอย่างนี้นะมึงอย่าว่าพ่อกูไอ้ เลยหนักกว่าอีก
มึงพ่อลูกเหรอ
แม่สาวกู
เธอจ๋า
ทำไม
มาคุยใกล้ๆยืนตรงนี้
ก็ขยงลิเกตัวนั้น
ไปยืนใกล้ๆคนดูเดินมาว่า
เขาก็รู้มันกูก็เพิ่งบวชมา
นมัสการหลวงพ่อ
ชิบหาย
เฮ้ยขอโทษ
มึงจ้างแม่ชีทำไม
มึงดึง
ไม่ใส่กูตั้งตัวเลยไอ้เหี้ย
นี่
วงการเขาก็รู้หมดที่กูต้องไปบวชมา
เมื่อกี้ผมเหรอจ๊ะ
ใคร
เมื่อกี้ผมเหรอ
ฮะ
ปลอมปลอมนั่นผมเหรอเนี่ย
มึงเห็นเป็นขนตูดไง
ใช่กูจะบอกว่าขนตูดกูยาวกว่าผมมึงอีก ร้องสักเพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
ขนตูดส้นตีนมึงเคยเห็นลูกวัวออกมาจากโลกแม่มันใหม่ๆไหม
ใคร
อีเหี้ยเนี่ย
ไม่ใครให้มึงพูดอะ ไปนั่งยืนประคองมุกเดี๋ยวกูเรียกมึงพูดทำไม
ไอ้ที่ผ่านเขาหกตัวนานตั้งเยอะแยะบอกก็มาช้ำที่เนี่ยเขาตามดูกูเต็มเลยเป็นปีแล้วไม่เคยเห็นหนังหัวโก
ใครเล่า
ฮะ
ใครเขาเห็นไม่เล่า
แฟนขับมาจากกรุงเทพเนี่ยกูผูกก่อน
แหมทำเป็นหวง
ฮะ
ทำเป็นหวง
เอาเร็ว
เดี๋ยวจะเกี่ยวสักเพลงหนึ่งแล้วแรกนะ
อะไร
ฟังพี่ร้องเธอร้องได้อยู่แล้ว มาพบองยาว เที่ยวข้าวอยู่กลางนา เลยถามแก้วตา น้องจ๋า เธอชื่ออะไร เกี่ยวข้าวด้วยคน หน้ามน รังเกียจไหม ที่เป็นหนุ่มบางไทย ขอฝากใจ ไว้ เป็นเพลงตลกของเด็กคอมเมดี้ น้องนายคอมเมดี้ครับ ตุ้ยคอมเมดี้และ โบเด้
อะไร
มึงไปเลย
ทำไม
ไม่ต้องง้อกูแล้ว
กูไปก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูต้องตื่นตะโมก ใส่จีวรบิณฑบาต
พ่อ
ฮะ
เดี๋ยวลูกจัดการให้นะพ่อ
อ้าวอย่าให้ขายหน้านะ
มานี่
ไปกลับ
เธอกับฉันดีกว่า ฉันชอบ ฉันกะแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่มีค่าเธอ ถ้าหากว่า ถ้าม่านนะ ถ้าหากว่า เจ้าเธอ เป็นส้นตีนอะไร อยู่ที่เฉยบ้างดิ
จริตจะก้านผู้หญิง
ฉันชอบเธอ แต่งงานหรือยังจ๊ะ
ยัง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ไปนักบาลมึงติดเมื่อไหร่
จะคงโสดความสาวให้หาใจ
มึงจะทำไมกูแล้วนะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ
กูชักรำคาญมึงนะไอ้บ้า
ใครจะมามองละหา บ้า
บ้ากูบอกรำคาญ
แต่งงานเธอ กูจะไปบอกเมียมันที่บ้าน เดี๋ยวไปโยมบาลไม่สงสาร
กูชักรำคาญมึงแล้วสิหนอ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
เยอะอีบ้านมึงเสียไปหมด
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
ก็ช่างพ่อมึงไป
ก็ช่างพ่อ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ฮะ ด่าให้ ด่าให้ ฮะ ไม่
อย่ามา มึงมา นี่กูไปเผาบ้านมึงเหรอ
คุณด่าพ่อกูอะ
ไอ้ เล่นกูเล่นเลย เฮีย
จูบแบบไชยยากับแอน พี่จะจูบแบบไชยยากับแอน
ต้องสวมแอนใช่ไหม
อะไรนะ
ต้องสวมวิญญาณพี่แอนใช่ไหม
มึงสวมเขา จะสวมทำไมอ่ะ สภาพมึงนี่เล็บขบเขาจะสวยกว่าเยอะ
โอ้โห
จูบ
จูบเลยนะ
จูบแบบไชยยาระนาดเรือ เมียจ๋า พี่รักเธอ พี่อยากมีเพชร